สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะคะจะมาทำวิดีโอของที่ใช้หมดแล้วนะคะซึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยดูคลิปวิดีโอพี่ๆคนอื่นแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่สาลี่พี่กุ้งอินเตอร์นะคะหรือว่าพี่ลูกปัดมิสสกินั่นเองนะคะก็สามคนนี้เขาจะนำของที่ใช้หมดแล้วมาพูดบ่อยนะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกของแอมนะคะซึ่งแอมจะหยิบยก Skincare ที่แอมใช้หมดแล้วกับเครื่องสำอางนะซึ่งแอมคิดว่าวิดีโอนี้ต้องมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆนะเพราะว่ามันเป็นของที่แบบใช้หมดจริงๆอะไรจริงนะจ๊ะอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะตัวแรกที่แอมจะนำมาพูดถึงนะคือตัวนี้นะคะเป็นที่ผงขัดหน้านั่นเองนะคะของประทุมมานะซึ่งมีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะอันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆยังจำได้นะแอมเคยพูดไปใน skincare routine แล้วนะว่าแอมใช้ตัวนี้มานะคะตั้งแต่มัธยมนะปัจจุบันนี้นะคะก็ยังใช้อยู่นะแล้วตัวนี้ก็เพิ่งหมดไปนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นผงขมิ้นนะคะซึ่งมีพวกคอลลาเจน คิวเทนอะไรอย่างเงี้ยผสมอยู่นะคะก็แอมมาจะนำผสมน้ำนะแล้วก็ขัดบริเวณทั่วใบหน้านะคะเพื่อขัดเซลล์ผิวเก่าออกนะซึ่งตัวนี้ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้ดีมากๆนะคือหน้าสะอาดมากนะคะแต่ว่าแอมจะไม่ใช้ทุกวันเนื่องจากจะทำให้หน้าเราบางนะคะแอมก็จะใช้ประมาณอาทิตย์ละสองครั้งนะคะหรือว่าบางอาทิตย์ก็แบบใช้ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ได้ใช้บ่อยมากมายนะคะมาถึงตัวที่สองที่แอมจะนำมาพูดถึงนะคะคือนี่เลยลางโคมนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยคือเจเนฟิกนะเขาจะเป็นแบบเซรั่มนั่นเองนะคะแอมใช้หมดไปแล้วสองขวดนะคะตอนแรกเนี่ยใช้แบบขวดเล็กนะแล้วก็มาใช้ขวดใหญ่นะคะก็หมดไปแล้วนะแล้วก็ขึ้นขวดที่สามนะคะซึ่งขวดที่สามเนี่ยใช้ไปแล้วครึ่งขวดนะคะแอมจะบอกว่าเป็นเซรั่มที่ดีแบบดีมากๆนะแอมใช้แบบเซรั่มมาหลายตัวนะคะก็ยังไม่ถูกใจนะพอมาใช้ตัวนี้ใช้แบบซ้ำนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องริ้วรอยเรื่องความกระจ่างใสเรื่องรูขุมขนนะคะหลายๆอย่างเลยนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมแอมคิดว่าคุ้มค่านะเนื่องจากหน้าเรามีหน้าเดียวนะคะแอมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการคุ้มค่าที่จะแบบลงทุนนะคะการที่เราใช้เซรั่มลงไปก่อนเนี่ยเซรั่มเขาจะมีอนูเล็กๆนะคะที่จะแทรกซึมเข้าไปในผิวชั้นลึกนะแล้วก็เราใช้ครีมทับลงไปนะคะแอมใช้แบบใช้นานมากๆแล้วก็มีอยู่พักหนึ่งแอมเลิกใช้นะคะเนื่องจากอยากไปลอง Skincare อื่นแลดไง แลดไปลอง Skincare อื่นแล้วสรุปว่าหน้าพังถ้าเพื่อนๆติดตามแอมในคลิปวิดีโอแต่งหน้านะจะรู้เลยว่าแอมมาแพ้ครีมช่วงเนี้ยแล้วก็แบบหน้าผากคือเป็นสิวเต็มเลยอะคือช่วงนั้นนะไม่ได้ใช้ตัวนี้นะคะแล้วพอพักหลังเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วคือผิวแบบมันแพ้มากนะคะก็เลยกลับมาใช้ตัวนี้แล้วหน้าก็แบบกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ขาดไม่ได้นะคือตัวนี้เลย Cetaphil นะคะซึ่งถ้าเพื่อนๆดูใน skincare routine เช่นกันนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แอมให้สิบเต็มสิบนะคะให้สิบเต็มสิบเลยมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะเพจเข้ามาถามแอมว่าเออแบบใช้ครีมอะไรสำหรับหน้าแห้งดีแบบเติมเต็มความชุ่มชื้นในผิวหรือหน้าเป็นขุยอะไรเงี้ยแอมจะบอกตัวนี้เสมอนะคะว่าของ Cetaphil Moisturizer นะคะซึ่งจะมีขายในบูธนะตัวนี้ราคาประมาณหกร้อยกว่าบาทมั้งจำไม่ผิดนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อครีมแบบมอยเจอไรเซอร์ขาวๆขุ่นนะซึ่งจะเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวจริงๆนะแต่สำหรับคนที่ผิวมันเนี่ยอาจจะใช้ตัวนี้แล้วไม่ชอบนะแต่ว่าแอมอะใช้แล้วแบบเฮ้ยคือใช้แล้วหน้ามันฟูจริงๆแบบให้สิบเต็มสิบเลยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะคือมันดีดีมากจริงๆนะตัวนี้นะโอเคต่อมานะคะจะเป็นนี่เลยโอเลนะ โอเล่เป็นครีมตัวแรกนะคะที่แอมใช้นะคะ คือหัดใช้นะตั้งแต่มัธยมเช่นกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่แอมใช้สำหรับเดินทางคือตัวเล็กนั่นเองนะก็หมดไปแล้วนะ แล้วก็ใช้ปกติเนี่ยใช้อยู่ในห้องก็จะใช้เป็นขวดใหญ่นะ แต่ก็อันนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ ก็เลยนำมาพูดนะ ตัวนี้เป็นครีมที่ใช้แล้วไม่แพ้ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวขาวกระจ่างใสนะ หาซื้อง่ายมากๆนะคะ ในแบบขนาดเล็กอย่างเงี้ยในเซเว่นก็มีนะ รู้สึกจะร้อยสิบบาทหรือยังไง แต่ถ้าซื้อขนาดใหญ่มันจะคุ้มกว่านะคะ ก็ใช้มานานมากๆแล้วนะคะ เราก็ชอบมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะมี เอส พี เอฟ สิบเก้า นะ มาส Sleeping Mask นะคะของ Mercy นะ แอมเคยทำรีวิวไปแล้วนะคะว่าเออชอบนะ แล้วตัวนี้เนี่ยแอมใช้หมดไปแล้วสี่กระปุกนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือหมดเช่นกันนะ มีมีเหลืออยู่หน่อยหนึ่งมั้ง มันจะเป็นเจลแบบขุ่นๆแบบเนี้ย ซึ่งทาไว้ก่อนนอนนะคะ แต่ว่าข้อเสียของตัวนี้เนี่ยอย่างเดียวนะคะ คือมีน้ำหอมนั่นเองนะคะสำหรับคนที่แพ้น้ำหอมเนี่ยก็ควรแบบลองทดลองที่คอหรืออะไรก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแอมใช้แล้วแอมรู้สึกว่ามันแบบหน้ามันฟูมันดีขึ้นจริงนะคะ แอมใช้พวก sleeping mask หลาย ๆ ตัวนะ ราคาเป็นพันๆนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าตัวนี้มันแบบดีมาก คือดีจนแบบเราใช้สี่กระปุกอะคือปกติ sleeping mask อันเยอะมากแล้วแบบใช้กี่ตัวก็ได้ คือใช้สลับไปสลับมาอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยเป็นตัวที่ซื้อซ้ำเยอะมากที่สุดแล้วก็บ่อยมากที่สุดนะคะ คือใช้แล้วแบบผิวมันกระจ่างใสขึ้นจริง กระชับรูขุมขนจริง คือถ้าเรารู้ว่าพรุ่งนี้เราจะไปเจอผู้ชายอะไรอย่างงี้นะคะแรดอีกแล้ว <laughs> ก็ sleeping mask ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกวันนึงก็แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย คือหน้ามันแบบฟูแล้วหน้ามันดี คือหน้ามันแบบดูอิ่มนะคะ แต่ว่านั่นแหละคนที่แพ้น้ำหอมก็ควรแบบลองก่อนนะว่ามันใช้ได้ไม่ได้ยังไงนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีน้ำหอมนะ อ่ะโอเค ต่อมานะคะคือ Smooth E อุ้ยอุ้ยลนลนลน นี่เลย Smooth E นะคะ Smooth E นะ ตัวนี้นะคะ เคยพูดไปแล้วนะคะ ใน skincare routine นะ แต่จริงๆแอมมีหลอดใหญ่ด้วยนะ นี่มีหลอดใหญ่นะ หลอดใหญ่ยังใช้ไม่หมดนะคะ จริงๆเนี่ยใช้หลอดขนาดนี้นะคะ ใช้หมดไปหลายหลอดแล้วนะ แต่เพิ่งเอามาพูดนะคะ ก็ เป็นครีมตัวหนึ่งที่เวลาที่ผิวแบบไปแพ้อะไรมานะคะ หรือว่าเวลาที่ผิวมันแห้งนะคะ ก็ใช้ตัวนี้นี่แหละ แต่พูดถึงความเต็มแบบการเติมเต็มความชุ่มชื่นให้กับผิวอะยังสู้ตัวของ Cetaphil ไม่ได้นะ Cetaphil ให้ความชุ่มชื่นมากกว่านะ แต่ตัวนี้เขาจะมีความอ่อนโยนนะคะแล้วก็ใช้แล้วผิวไม่ระคายเคืองนะ ก็ชอบนะคะตัวนี้นะอืมต่อมานะคะของที่ใช้หมดอีกตัวหนึ่งนะ คือตัวนี้นะคะเป็นของเอ่อ Beauty Buffet นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Ultimate Sun Protection นะคะ จะมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ซึ่งตัวนี้จะใช้กับผิวตัวนะคะ แอมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะ เพราะว่าทาง Beauty Buffet เขาส่งมาให้นะคะ ก็ใช้มานานแล้วนะ ใช้ได้นานมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบเนื้อขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาทาไปกับผิวเนี่ย คือจะไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเลยนะ รู้สึกว่ามันใช้แล้วไม่มันมันโอเคนะ วันนั้นเนี่ยไปดรีมเวิลด์นะ แล้วคือแบบตากแดดร้อนมากนะคะ คือแบบคิดว่าถ้าไม่ทาครีมกันแดดตัวต้องไหม้แน่ๆเลยนะคะ แต่ว่าใช้ตัวนี้แล้วมันรอดนะ แล้วก็คือใช้ได้แบบนานอะนานพอสมควร แล้วก็ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนะคะ ของที่แอมใช้นะคะ แล้วก็ซื้อใช้ซ้ำๆเนี่ยนั่นก็คือนี่เลย เป็น ซี เอ นะ เดี๋ยว นี่เลยเป็นตัวนี้นะ ซี เอ อะไรอะ True White Essence Lotion นะคะ ก็จริงๆใช้มา สี่ห้า ขวดแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้เพิ่งหมดค่ะ ก็เลยอยากนำมาพูดนะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะเป็น essence สำหรับหน้านะคะ ซึ่งเราจะใช้แบบทาหน้าก่อนที่จะลงครีมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เอาแอมเอามาโบกตัวนะ เพราะว่าใช้แล้วจริงๆอ่ะราคามันประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะ ถือว่าแพงไหมก็นิดนึงแต่ว่าถ้าไปซื้อในร้าน Eve and Boy มันจะถูกกว่านั้นไง แล้วทุกครั้งที่แอมไปซื้อคือแอมจะไปซื้อที่ร้าน Eve and Boy นะคะเพราะว่าของเขาจะถูกกว่าที่อื่นนะ แอมก็จะหยดตัวนี้แหละลงไปนะคะแล้วก็ทาตัวนะ หลังจากนั้นนะคะแอมก็จะใช้ตัวนี้แป๊บหนึ่งเดินไปเดินมาอยู่นั่นน่ะ <laughs> แอมก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็นวัสลีนนั่นเองนะคะก็ใช้มานานมากๆแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่สำคัญนะคะถ้าเพื่อนๆอยากผิวขาวขึ้นหรืออะไรเนี่ยเราต้องมีการขัดผิวนะแอมจะใช้พวกขมิ้นนะคะแล้วก็เกลือขัดผิวนะคะของโยโกะในเซเว่นนะผสมกับครีมอาบน้ำวสันต์นะคะก็ผสมกันแล้วก็ขัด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 ตัวนะ เพราะว่าจะขัดประมาณอาทิตย์ละครั้งหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าขัดบ่อยไปเนี่ยผิวเราจะบางนะก็ไม่ดีนะคะ ก็ใช้ตัวนี้เนี่ยแหละ แล้วก็ผสมกับตัวนี้นะคะ แล้วก็ทาตัวนะ ก็ใช้เป็นประจำเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบนะ แล้วก็ซื้อใช้หลายขวดแล้วนะคะอ่ะต่อมานะคะนี่เลย Bioderma นะคะ เป็น cleansing water นั่นเองนะคะ เป็นโลชั่นเช็ดหน้าที่แอมใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากที่สุด แล้วก็อินมากที่สุดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแอมกำลังลองใช้เพียววีวีนะ เพราะว่ามีคนหลายคนเขาใช้กันแล้วเขาว่าดีนะ ว่าเหมือนตัวนี้นะ แต่ว่า เพิ่งลองใช้ไงก็เลยยังพูดไม่ได้นะคะว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะคะ แต่ว่า Bioderma ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่แอมใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากที่สุดแล้วก็อินมากที่สุดนะคะ เพราะว่าใช้แล้วไม่รู้สึกว่าหน้ามันระคายเคือง เป็นตัวที่ขนาดผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็ใช้ได้นะ แอมเคยใช้นะคะตัวสีเขียวนะ แอมรู้สึกว่าแอมไม่ชอบเลยนะคะ เพราะว่าใช้แล้วแอมแสบหน้าแล้วแบบหน้ามันรู้สึกแบบยิบยิบยิบอะแต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ใช้แล้วแบบชอบมากสะอาดมากนะคะ แม้กระทั่งแบบทำความสะอาดบริเวณรอบดวงตานะคะ ก็ยังแบบไม่รู้สึกแสบหรืออะไรนะคะ ถือว่าเป็น cleansing water ที่ดีดีมากๆนะคะ แอมชอบมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ เพราะมันดีจริงอ่ะต่อมานะคะที่จะพูดนะ ยังอยู่ในหมวด Skincare อยู่หรือเปล่า อันนี้เป็น อะไรอะโรลออนทารักแร้นะคะของนีเวียนะ ถ้าเพื่อนๆรู้นะคะแอมอะจะใช้กวนอิมนะทารักแร้ก่อนนอนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้แอมไม่ค่อยได้ใช้นะเนื่องจาก ขี้เกียจเนี่ยเป็นคนขี้เกียจนะคะ ตอนกลางวันอ่ะก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยแหละเป็น stick roll-on นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น extra whitening นะคะ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ gentle care นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ ซึ่งแอมใช้หมดแบบหมดจริงอะไรจริง คือไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ ใช้ดีแล้วก็ไม่ทำให้รักแร้ดำนะคะ คือชอบมากๆเลยนะตัวนี้นะ อืมนี่เลยจริงๆ อันนี้เป็นทั้งหมดนะคะ ของที่ใช้หมดแล้วนะ แต่ว่าจะหยิบยกมาพูดแค่บางตัวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะพูดถึง Skincare กับอะไรอะกับ makeup นะอ่ะตัวต่อมาที่แอมจะพูดนะคะ จะเป็นตัวนี้นี่แหละ เป็นเอ่อ Clean and Clear นะคะ ตัวนี้เนี่ยเคยนำมาพูดแล้วนะคะใน skincare routine นะ ตัวนี้เขาจะมีเม็ด bead เล็กๆนะคะ ผสมอยู่นะ ซึ่งเขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องทำความสะอาดผิวนะคะ แล้วก็พวกเรื่องสิวเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ คือแอมใช้ตัวนี้แล้วหน้าแอมไม่เป็นอะไรเลยนะ คือใช้แล้วไม่น่ารู้สึกแพ้หรืออะไรนะคะ แต่ว่าอีกตัวนึงที่แอมใช้เนี่ยจะเป็นหลอดสี ส้มๆอ่ะที่จะมีขายในเซเว่นสี่สิบแปดบาทอันนั้นแอมก็ใช้นะคะแต่ว่าในห้องน้ำเนี่ยยังไม่มีขวดที่หมดนะแต่จริงๆอ่ะใช้หมดไปหลายขวดมากๆแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้แบบน่าจะประมาณเกือบสิบหลอดแล้วมั้งใช้แล้วแบบรู้สึกว่าสิวเซียนอะไรมันก็ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะก็เลยรู้สึกว่าชอบแล้วก็แบบซื้อใช้ซ้ำแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นของที่ใช้อยู่แล้วนะอ่ะต่อมานะคะจะเป็นอะไรดีอ่ะเป็นครีมอาบน้ำเนาะของอันนี้นะคะจอร์นสันนะตัวนี้นะคะแอมใช้ตั้งแต่อยู่มหาลัยนะโทษทีแสงมันมาเยอะไปหน่อยนึงโอเคตัวนี้นะคะเป็นจอร์นสันนะซึ่งแอมมาใช้ตอนแอมอยู่มหาลัยนะคะแล้วก็เป็นของที่ซื้อใช้ซ้ำๆซื้อใช้ตลอดนะคะแล้วก็ใช้แล้วไม่รู้สึกระคายเคืองนะเพราะว่าเขาจะมีความอ่อนโยนนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นนะตัวนี้นะคะก็เป็นแบบขวดสีขาวนั่นเองนะคะนี่เลยเป็นครีมอาบน้ำของวสันนะคะก็นี่ก็จะหมดแล้วนะคะแอมจะใช้ผสมกับเกลือขัดผิวของโยโกะที่จะมีขายในเซเว่นน่ะแต่ว่าถ้าซื้อในร้าน EVEANDBOY แอมเคยไปซื้อนะซื้อตอนหนึ่งแถมหนึ่ง สามสิบเก้าบาทเองถูกมากเกลือขัดผิวนะคะแล้วก็ใช้ดีนะคือแอมจะหยอดเกลือขัดผิวนะคะเข้ามือนะแล้วก็เอาตัวนี้ผสมนะคะแล้วก็ขัดตัวนะคือเป็นการขัดเซลล์ผิวเก่านั่นเองนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะที่แอมใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากนะคะคือ Soap and Glory นะคะตัวนี้นะ Scrub Me and Leave Me นะคะเป็น Body Body Bath นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบเป็นสครับเม็ดเล็กๆนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือเม็ดสครับเขาจะไม่ละเอียดมากนะจะเป็นแบบสครับสีชมพูนะคะแล้วก็เป็นคล้ายๆเม็ดน้ำตาลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละสครับผิวนะคะตัวนี้ที่แอมชอบนะเนื่องจากกลิ่นหอมติดตัวทนนานมากๆนะคะคืออาบน้ำเสร็จขัดตัวเสร็จแล้วไปนอนคือแบบกลิ่นยังอยู่บนที่นอนอะคือแบบหอมมากๆจริงๆแล้วก็แบบใช้แล้วรู้สึกว่าผิวสะอาดนะคะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยคือเม็ดสครับเขาจะใหญ่ไปนิดนึงแล้วมันจะแบบถ้าถ้าสครับแรงไปเนี่ยอาจจะเกิดการบาดผิวได้นะคะแต่ว่าชอบกลิ่นมากๆเลยนะคะตัวนี้นะนะคือครีมอาบน้ำของ Evolution นะคะก็เป็นครีมอาบน้ำที่แอมรู้สึกว่าใช้แล้วกลิ่นมันหอมนะคะคือตัวนี้เนี่ยเป็นเกรฟฟรุตนะใช้แล้วรู้สึกว่ามันหอมแบบ หอมแบบเปรี้ยวๆหอมแบบเย็นๆหอมแบบผลไม้นะคะแล้วก็ใช้แล้วไม่แพ้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นของที่แอมใช้แล้วชอบมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้นะคือแชมพูนั่นเองนะคะเป็น Coconut and Almond นะคะตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับผิวธรรมเออจะเหมาะกับผมเส้นธรรมดานะคะไปถึงผมแห้งนะแอมใช้แล้วไม่ชอบเท่าไหร่นะคะเพราะว่าใช้แล้วรู้สึกว่าผมมันสักๆผมมันรู้สึกว่ามันแบบ ผมมันไม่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 รู้สึกว่าผมมันนิ่มไม่รู้สึกว่าผมมันมีน้ำหนักไม่รู้สึกอะไรรู้สึกว่าผมมันสากแล้วแบบก็ทนใช้จนหมดนะคะเพราะว่าเสียดายเงินนะอืมก็ซื้อมาก็เลยแต่ว่าไม่ซื้อใช้ซ้ำแล้วนะคะเพราะว่าไม่ค่อยชอบนะอืมต่อมานะคะเป็นเจลอาบน้ำนะคะตัวนี้เคยนำมาอยู่ใน favorite นะคะเป็นของจาว่านะตัวนี้เขาจะให้อารมณ์แบบหอมกลิ่นมะลินะคะซึ่งแอมมันจะชอบใช้กับตัวนี้นะ ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้เป็นเทียนหอมนะคะของจาว่าเช่นกันนะ เป็นกลิ่นเดียวกันนะคะ คือกลิ่นมะลินั่นเองนะ แอมใช้ตัวนี้จนหมดนะคะ ไม่ระคายเคืองไม่อะไรเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมติดทนนะคะรู้สึกว่าเออผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เลยชอบนะตัวนี้นะคะอ่ะโอเค กลับมาที่ครีมอาบน้ำอีกนะคะ คือแอมเป็นคนโรคจิตนะ คือแอมชอบใช้ครีมอาบน้ำหลายๆหลาย ๆ ตัวนะคะ ตอนนี้นะคะแอมใช้ทั้งหมดในห้องน้ำนะคะมี เจ็ด อันด้วยกันนะ ก็เลยแบบอ่ะเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมครีมอาบน้ำทำไมมีหลายอันจังนะคะแอมเป็นคนชอบใช้ครีมอาบน้ำแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ เพราะว่าแอมชอบแบบกลิ่นที่แบบรู้สึกว่าวันไหนเหมาะกับกลิ่นอะไรก็ใช้แบบนั้นไงเหมือนโรคจิตยังไงไม่รู้ <laughs> ต่อมานะเป็นอันนี้นะคะครีมอาบน้ำของ Beauty Cottage นะคะตัวนี้เป็น Lily Rose นะ เป็นครีมอาบน้ำที่หอมแบบหอมแบบคุณหนู หอมแบบผู้ดี หอมแบบผู้หญิงผู้หญิง แต่มันหอมมากแล้วคือตัวนี้เขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะมีแบบเขาจะมีแบบเป็น glitter เล็กสีทองนะคะผสมอยู่ใน bud cream นะ โอเค มาถึงหมวด skincare อ่า skincare หมดไปแล้วนะของที่ใช้เกี่ยวกับ skincare กับเกี่ยวกับตัวอะไรอย่างงี้หมดไปแล้วนะคะ มาถึงหมวด makeup บ้างนะคะ หัวเริ่มกระเจิงแล้วนะอ่ะมาถึงหมวดเรื่อง makeup แอมจะขอเริ่มจากคอนซีล